คุณพี่ขาร้านเปิดแล้วนะคะติดเล็บแปดสิบบาทติดฟรีนะคะ เปิดแล้วค่ะติดเล็บแปดสิบบาทติดฟรี
ข้าวลงข้าว
เปิดแล้วนะคะติดเล็บแปดสิบบาทติดฟรี
มีเสื้อวองว่า
ว่ากางเกงอันที่เขาให้ได้เหรอ
ตอนนี้ ทุกอย่างเลยได้เลยครับ ตัวนี้ยังไม่กินเหรอ ร้อยเก้าสิบเก้าบาทรับรถได้เลย แพะ อวิชาแพะ หัวหน้าว่าก่อนน้องแพะนี่ แม่น โอ้ยเดี๋ยวจับสำนักก็เอา หัวหน้า
เอาซ้ำนี่ละ
คือบ่ก่อนนมรวด นี่ต้นหมอลำให้แอมไว้
โอ้
มีวิธีการแสดง เรียนน้ำข้าว ล่าง พุทธา เจ๊ตักปลา หมูแคะ ไม่ชอบ
สบายสบายสบายตรงนี้ที่นี่ครับตรงนี้ที่นี่ครับ น้องจ๋าน้องจ๋าพี่จ๋ามาแล้วนั่งได้มาแล้วเล่นได้กับบิงโกเกมรางวัลใหญ่
ดอกห้าสิบบาท แตกหนึ่งดอกไปเลย แตกดอกหนึ่งก็ได้สองดอกก็ได้ครับทุกดอกมีรางวัล
เดินไปเรื่อยๆครับเดินไปเรื่อยๆ
ถูกต้องครับ ร้อยหนึ่งร้อยเจ็ดดอกแต่ถ้าปลาไม่แตกเลยเดี๋ยวผมให้ตัวหนึ่ง
เดินไปเรื่อยๆ
อันแล้วดอกเจ้าต้องแตก ดอกตัวน้อยสองดอกตัวกลางสามดอกตัวใหญ่ถ้าซื้อร้อยหนึ่ง หันมาแตกเลยก็ให้ตัวหนึ่งให้เจ็ดดอก ขันแตกหกเลยตัวใหญ่แตกสามไปตัวกลางพอแตกเลยให้ตัวหนึ่ง ให้ตัวหนึ่ง รางวัลปลอบใจ ผมถือว่าเลยแล้วก็ตัวใหญ่จ้าพยาง
ไปจุดโน้นไดโนเสาร์
<laughs> เลือกเลือกเน้นแต่ขวดดีๆไหม
เออ
<laughs>
เงี้ยแต่ขวดดีๆเพิ่งเพิ่ง
หมดแล้ว
ต้องถามเรื่อง
หมดแล้ว
กุญแจ
มีแค่เนี้ย มีแค่เนี้ย
อืม เขาเพิ่งว่าไม่อย่างเรานะ
มีแต่สียางอ้อมครับก็ตรงนั้น
ทดสอบทดสอบทดสอบหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้า หกแปดเก้าศูนย์ทดสอบ ทดสอบเช็คทดสอบทดสอบ
ซึ่งเบิดแค่นี้ละมั้งของเบิ่ง
แล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
เดินไปทางนี้เลยไหมล่ะ
เพื่อนก็กลับไปรถ
ทดสอบเช็ค
เออ
เช็คเช็คทดสอบทดสอบทดสอบ
ว่าสิเบิ่งพวงกุญแจ
อ่ะพี่จ๋าน้องจ๋ามาแล้วนั่งได้ครับบิงโกเกมแจกรางวัลใหญ่นะครับบิงโกเกมเล่นได้จ้า
อัดลม
เดินไปไปมาแวะก่อนได้ครับบิงโกเกมรอบนี้แจกรางวัลใหญ่นะครับบิงโกเกมเชิญนั่งในตรงที่คุณน้องนะครับ
คุณน่ะเอานั่นดีกว่าน่ะนะอัดลม
เดินมาเรื่อยๆเดินมาเรื่อยๆนั่งก็ได้เล่นก็ได้จ้าบิงโกเกมแจกไม่อั้นครับ
อัดลมกระบอก
ครับยกรถไฟได้ครับอาจารย์
อันนี้จักบาทครับเนี่ย
ร้อยเดียวครับ สองร้อย ตัวเราฟังสองอ่ะ
แต่ยิ่งอยู่มีกันยิ่งเด่น
อัดแก๊สบ่ธรรมดา
ธรรมดา
โอ้หอมกระบูน
บอกกับฉันว่าตัวเธอ จะรัก ไม่ว่านานเท่าไร รักของเราจะยังตรึงใจ ไม่ว่านานเท่าไร ใจ เอ่ยใจ จะยังคงเป็นเหมื
ไปตอนเดิน
กลับมาทิ้งให้ตัวฉัน ต้องเหงา เธอลืมความรักเราเมื่อตัวเธอมีเขาข้างกาย รักของเราเธอได้เธอลืมมัน
พาเดินไปเรื่อยพาเดินไปเรื่อยครับ พาเดินไปเรื่อย
ให้ฉันเสียใจ
พาเดินไป
ฉันร้อนรนทำให้ฉันทุกข์ระท
พาเดินเรื่อยไปเรื่อยครับ
เธอทำให้ฉันร้องไห้
มามา
ฮะ
เอาละห้าสิบบาททุกดอกไม่รางวัล
สมัครไม่ได้น้ำส้มอ่ะ
เอาเลย
ที่ได้ที่สุด
เอาเลย เอาเลยมันถือแค่ดอกเดียวก็ได้ เชื่อคอย จ้า ได้ครับเท่าไหร่ครับ ได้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  อ่ะห้าสิบได้ ใช่ใช่ มาได้ที่สามดอกห้าสิบบาทมาแตกกี่ดอกก็ได้นะครับมีรางวัลทุกดอก
อ่อนวะ
สามดอกห้าสิบบาทมาแตกดอกหนึ่งก็ได้หนึ่งดอกก็ได้ยี่สิบบาทก็ได้ดอก ห้าดอก
นี่เหรอ
มันมีปลาหมึกย่างเนี่ยย่างไป เดี๋ยวเบิ่งก่อน ย่าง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 เอาของโตนมันมีบอก มันเป็นโตปิ้ง
ตัวจักบาท
ย่างไปเบิ่งก่อน
เอาแล้วก็เลือกตรงนั้น ระวังนะกับด่านนะครับเอาด่านลบลบนะ เดี๋ยวประมาณ หนึ่งกับสองแดงนี่สามแดง เป็นได้พี่ โอเคครับ เลือกลูกดอกได้นะครับ
แม่ตัวจักบาทแม่
นั่นแหละครับใกล้ๆ
เอาสองตัวครับ
อันนี้ห้าสิบ โตคนใหญ่ก็ห้าสิบ
แจกน้ำกิบได้บ่ครับ
มีรางวัลทุกดอก ใจลบตาข่อย สงสารลบเขาได้